สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลวันนี้ผมก็มี build โหดๆมานำเสนอนะครับ โดยใช้ตัวหลักคือเถ้าสงครามเพลิงทะลวงของเกอแรง จะโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ท่านี้นะครับ เราใช้อาวุธฟาดกับพื้นแล้ววิ่งไถ ดันศัตรูโจมตีมี damage ถึง 6,547 ทีเดียวตัวหน้าหนอนนอนเลยครับ แต่ถ้าศัตรูมาหลายตัวก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าท่านี้จะสร้างเพลิงที่พื้นทำให้ศัตรูตัวอื่นก็มีโอกาสบาดเจ็บด้วยนี่อย่างตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เลือดหายไปครึ่งหลอดละ มาดูองค์ชายร้อยกิ่งกันบ้างครับ มีขึ้น New Game Plus เพื่อตัวนี้โดยเฉพาะเลย ตูม ทีเดียวตายอ่ะ มาลองดูกับเรนนาร่าบ้างนะครับ แทบไม่มีโอกาสโจมตีเลยครับ ป้าบเข้าให้ ทีเดียวเกือบหมดหลอด
Oh, little Ran.
มาดูบอสก็กริดกันบ้าง ไถแป๊บเดียวตุยซะแล้ว โหดมากๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใช้ของอะไรกันบ้าง อาวุธหลักของ build นี้คือขวานพร้าจอมทุบผู้ต้องสาปอาวุธนี้เป็นขวานใหญ่พลังโจมตีรุนแรง และมีคุณสมบัติเลือดออกด้วย และเถ้าสงครามที่เราใส่คือเพลิงทะลวงของเกอแรง อาวุธมือซ้ายผมก็ไปหา drop ขวานพร้าแบบเดียวกันมา เพื่อจะมาใส่เถ้าโจมตีแบบเลือดออก แล้วก็ใช้ท่ากระโดดโจมตีคู่ได้ด้วย build นี้เราต้องใช้ตราศักดิ์สิทธิ์ในการร่ายมนตรา buff 3 อย่าง ซึ่งตราศักดิ์สิทธิ์เราเลือกใช้ให้เหมาะกับค่า status ของเรานะครับ ตัวที่ผมเอามาสาธิตนี้เป็นค่า Index ก็ใช้ตราประทับบัญญัติทองที่ scaling กับค่า Int แล้วก็ค่า Faith ซึ่ง build นี้ผมลองแล้วว่าถ้าจะให้แรงที่สุดเนี่ยก็จะเน้น up status คือ Strength แล้วก็ค่า Arcane หรือพิศวง ก็แนะนำว่าใช้ตราประทับรอยเล็บเพราะว่าจะ scaling กับค่าความแข็งแกร่งเป็นหลัก ถ้ามีหน้ากากขาวของวาเล่ก็ดีนะครับ เวลาที่ศัตรูเลือดออกพลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น แต่ผมไม่มีเพราะว่าไม่ได้ทำ quest ก็เลยใส่หน้ากากหยาดเงินเพื่อเพิ่มค่าพิศวงแทน ในส่วนเสื้อเราจะใส่เสื้อขนนกดำนกล่าเหยื่อ จะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเรากระโดดทุบ เดี๋ยวในตอนท้ายจะอธิบายว่าทำไมเราต้องเพิ่มพลังโจมตีเวลากระโดดทุบนะ ในส่วนมือกับส่วนขาก็ใส่อะไรก็ได้ให้พลังป้องกันสูงๆครับ เพราะว่า build นี้เราต้องเข้าไปอยู่ประชิดตัวศัตรู เครื่องรางที่เราใส่คือเศษอเล็กซานเดอร์เพิ่มพลังโจมตีท่าไม้ตาย เครื่องรางตราติดปีกเสื่อมสลายเพิ่มพลังโจมตีเมื่อโจมตีต่อเนื่อง ความรื่นเริงของราชาโลหิตเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเลือดออก ในส่วนเครื่องรางชิ้นที่ 4 จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมนำเสนอตัวเลือกให้ 3 อันก็คือ แมงป่องเพลิงเพิ่มพลังโจมตีของไฟ เครื่องรางราชาโบราณ เพิ่มระยะเวลาในการ buff ขึ้นอีกประมาณ 30% และอันที่ 3 ก็คือเครื่องรางกรงเล็บ จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นเมื่อกระโดด เพราะว่าผมลองเล่น build นี้จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราจะเจอศัตรูที่เราไม่สามารถชนตรงๆได้มันจะฉลับซ้ายฉลับขวาเราต้องใช้วิธีการกระโดดตีแทน ซึ่งเครื่องรางตัวนี้จะทำให้เรากระโดดทุบ2มือได้แรงขึ้น น้ำยาอมฤตเราใช้อยู่2อย่างคือเสี้ยวหยาดประจุเพลิงเพิ่มพลังโจมตีไฟและเสี้ยวหยาดหนามเรียงเพิ่มพลังโจมตีเมื่อโจมตีต่อเนื่อง ตอนใส่เถ้าสงครามให้เลือกใส่แบบไม่มีธาตุเพราะว่า build นี้เราต้องร่ายมนตราคมดาบเพลิงโลหิต ถ้าใส่แบบมาตรฐานคือไม่เพิ่มลดค่า scaling ใดๆหนาหนักคือเพิ่มการ scaling กับค่าความแข็งแกร่งแต่ไปลดค่าความชำนาญคมกริบคือลด scaling ค่าความแข็งแกร่งและไปเพิ่มค่าความชำนาญ อย่างดีคือ scaling ทั้งค่าความแข็งแกร่งและค่าความชำนาญเท่าๆกัน อาวุธทางเลือกอีกหนึ่งอันก็คือดาวประกายพรึกยักษ์อันนี้เป็นค้อนใหญ่นะเวลาโจมตีแล้วจะฟื้น HP ได้ซึ่งอาศัยข้อดีของท่านี้ที่เราทำการโจมตีต่อเนื่องรัวๆสังเกตว่าหลอด HP ที่เคยลดตอนนี้เพิ่มขึ้นมาจนเกือบเต็มแล้ว ลองให้ดูอีกที พอเริ่มโจมตีปุ๊บหลอดเลือดเราก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆ เรียกว่าทั้งทำ damage ด้วยฟื้นเลือดตัวเองได้ด้วย build นี้เรายังสามารถกระโดดโจมตีด้วยอาวุธคู่ได้รุนแรงมากๆโดยอาศัย combo ของคมดาบเพลิงโลหิตและบาปมหันต์แห่งเพลิงทำให้ศัตรู bleed แตกและก็ชะงักอยู่เรื่อยๆมาดูภาพ slow motion กันอีกทีนะ เริ่มต้นเรากระโดดเข้าไปทุบด้วยอาวุธคู่ ศัตรูจะโดน bleed ที่กระจายออกรอบตัวจากผลการ combo ของคมดาบเพลิงโลหิตและบาปมหันต์แห่งเพลิงทำให้เขาหลอดเลือด bleed แตกและก็ชะงักอยู่บ่อยๆทำให้เราสามารถโจมตีแบบนี้ได้เรื่อยๆการ buff จะเรียงลำดับตามนี้นะครับเริ่มต้นด้วยน้ำยาอมฤตสาบานต่อพฤกษาทอง แล้วก็คมดาบเพลิงโลหิต อันสุดท้ายคือบาปมหันต์แห่งเพลิง ซึ่งผมเคยมีคลิปที่เก็บมนตราทั้ง3อันนี้นะครับดูลิงก์ได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ลุยกันเลย จากนี้เราไปดูว่าของแต่ละอย่างหาเก็บที่ไหนกันบ้าง ขวานพร้าจอมทุบผู้ต้องสาปจะได้จากบอสในถ้ำเร้นลับสุคนธจารในที่ราบสูงอันตัส จากตรงนี้เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆถ้ำนี้ไม่ค่อยยาวครับ ออกทางขวา แล้วก็ออกขวาอีก นี่ครับ ลงรากไม้ วิ่งมาทางนี้เราก็จะเจอรากไม้เลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไป เห็นประตูบอสอยู่ข้างหน้าแล้ว ลุยกันเลย เมื่อชนะได้เราก็จะได้อาวุธนี้มา ขวานพร้าจอมทุบผู้ต้องสาป เถ้าสงครามเพลิงทะลวงของเกอแรงจะได้จากแมงสคารับซึ่งอยู่ข้างๆป้อมของบรรดาผู้รักษาการเราเริ่มต้นจากจุดพรชื่อว่าจารึกสุสานยักษ์วิ่งขึ้นไปทางทิศเหนือ วิ่งข้ามโซ่นี้มา มองทางขวาดีๆบนยอดไม้เราจะเจอแมงสคารับ นั่นครับ สอยลงมาเลย ยิง ตูม ได้มาแล้ว เกราะขนนกดำนกล่าเหยื่อจะอยู่ในถ้ำปราดในที่ราบสูงอัลตัส ตรงตำแหน่งนี้นะ ถ้ำนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ว่ามีทางลับลวงตาแบบนี้เยอะมากเลย เราก็เคาะไปตามจุดเรื่อยๆ จากตรงนี้เลี้ยวขวา นี่มีทางลับอีกแล้ว มีของให้เก็บเยอะเลย ก็ในถ้ำนี้มีบอส2ตัวด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะพามาเก็บเสื้อขนนกดำนกล่าเหยื่อก่อน ศัตรูเยอะแยะเลย เป็นซอมบี้ที่ฟื้นได้ด้วย อีกไหนวะ จำไม่ค่อยได้ เก็บทุกอัน ก็ยังไม่ใช่ห้องนี้ครับ ไปกันต่อ วิ่งลงไปอีก ใกล้ละใกล้ละ จำได้ว่าแถวๆนี้แหละ นี่ครับ ใช่ปะก็ยังไม่ใช่ วิ่งลงไปอีกครับ นี่ได้กรงเล็บ วิ่งลงไปอีกพอเจอน้ำตกเลี้ยวซ้ายกระโดดข้ามไป มาตรงนี้ ก็เคาะผนังอีก นี่มาถึงแล้ว นี่ครับได้แล้วเสื้อขนนกดำนกล่าเหยื่อ เราก็ได้หมวกด้วย เครื่องรางความรื่นเริงของราชาโลหิตจะอยู่ในสุสานใต้ดินเลนเดลใต้เมืองหลวงเลนเดล ดันเจียนนี้จะดูเหมือนเขาวงกตที่วิ่งวกไปวกมาแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้วิ่งวนกลับมาที่เดิมครับแต่ว่าเขาจงใจทำหลอกเราแม้กระทั่งมีการวางศพศัตรูให้ดูเหมือนเราเคยผ่านห้องนี้มาแล้วแต่ว่าวิ่งตามคลิปนี้รับรองไม่หลงแน่นอน วิ่งมาตามนี้ครับ วิ่งขึ้นไป วิ่งตรงไปอีก ตรงนี้กระโดดลงไปแล้วก็เลี้ยวขวา วิ่งตรงมา เลี้ยวขวาอีก วิ่งตรงไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้จะเจอเสา ให้เราเคาะแล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง ลงบันไดไป แล้วก็ลงบันได วิ่งไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตรงนี้เราจะเจอคันโยก เปิดประตูห้องบอส เมื่อสับคันโยกแล้วโดดลงไปตรงข้างหน้าแล้วก็วิ่งไปได้เลย ก็จะเจอห้องบอสเปิดแล้วอยู่ซ้ายมือ เข้ามาตรงนี้บอสไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ มีมิกผมยังสู้ชนะได้เลย เราก็จะได้เครื่องรางมา ความรื่นเริงของราชาโลหิต เครื่องรางแมงป่องเพลิงจะอยู่ในป้อมไลอิด จุด save ใกล้สุดก็คือปลายแควเดือด เราจะวิ่งมาที่ป้อมไลอิดตรงนี้ สุดทิศตะวันตกของภูเขาไฟเกลเมีย วิ่งเข้าไปเลย ประตูทางเข้าจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ จากนั้นเราก็วิ่งเข้าประตูที่อยู่ข้างหน้า วิ่งขึ้นบันไดไป จากตรงนี้เราจะเห็นระเบียงข้างหนึ่งที่มีวิญญาณคนนั่งพูดอะไรพึมพำอยู่ว่าเขาจะกลับไปที่คฤหาสน์ภูผาเพลิงให้ได้ และข้างๆตัวเขาก็คือไอเทมเครื่องรางแมงป่องเพลิง เครื่องรางราชามังกรโบราณจะอยู่ในเมืองลอยฟ้าฟารุมอสุรา จุด save ที่ใกล้ที่สุดก็คือเลียบสะพานใหญ่ จากจุดนี้เราวิ่งขึ้นไปเหมือนจะไปห้องบอส แต่ว่าเรากลับหลังหันแล้วก็วิ่งลงมาตามทาง วิ่งมาเรื่อยๆ เข้าประตูเล็กตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา จะเป็นจุดที่เราไปหาเบอร์นานนั่นเอง พอเราลงบันไดมาเราจะเห็นห้องอยู่ข้างหน้า ในห้องนั้นจะมีหีบสมบัติ จริงๆในห้องนี้มีศัตรูเพียบเลยนะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้ เมื่อเราเปิดหีบสมบัติก็จะได้เครื่องรางราชาโบราณที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาบัฟของมนตราและคาถา เครื่องรางกรงเล็บจะอยู่ในปราสาทสตอมวิล เราเริ่มต้นตรงจุดพรชื่อว่าหอคอยกำแพงปราสาท ตรงนี้นะ เราวิ่งออกจากห้องมา แล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดไปที่หลังคาข้างล่างนั่น เอาละครับ 3 2 1 โดด รอด จากนั้นเราก็ปีนเสาตรงนี้ขึ้นไป วิ่งเลาะมาตามขอบ เราจะเจอบันไดอยู่ข้างหน้า เมื่อปีนขึ้นไปข้างบนสุดเราจะเจอนกเป็นฝูง นี่ แล้วเราก็จะได้เครื่องรางกรงเล็บ ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเรากระโดด เสี้ยวหยาดประจุเพลิง จะได้จากบอสต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์มอดไหม้ในแคลิด จากโบสถ์มอดไหม้เราวิ่งไปทางทิศตะวันออก ไม่ไกลเราก็จะเจอกับบอสร่างอวตารพฤกษาทอง นี่ครับ เจอแล้ว อุ้ยโชคดีหลบทัน เมื่อกำจัดบอสได้ เราก็จะได้ส่วนผสมของน้ำยาอมฤตมา2ตัว ได้มาแล้ว หยาดผลึกแก้วปะทุสีมรกตและเสี้ยวหยาดประจุเพลิง อีกชิ้นหนึ่งเสี้ยวหยาดหนามเรียง เราจะไปเอาที่ทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์กันนะ ส่วนผสมน้ำยาอมฤตเสี้ยวหยาดหนามเรียง จะได้จากบอสต้นไม้ในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ เราเริ่มต้นจากจุดพรชื่อว่าพื้นที่ภายในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ แล้วเดินทางขึ้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาแบบนี้ ไปกันเลย ส่วนผสมน้ำยาอมฤตตัวนี้จะทำให้เราพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อเราโจมตีต่อเนื่อง ขั้นที่ 1 จะเพิ่มขึ้นให้ 9% ขั้นที่ 2 จะเพิ่มให้ 13% และขั้นที่ 3 จะเพิ่มให้ 20% ขี่ม้ามาเรื่อยๆ ขึ้นเนินมาตามนี้ ใกล้ถึงแล้ว พอเราเจอต้นไม้ใหญ่ก็ให้วกไปทางซ้าย นี่ครับเจอบอสยืนอยู่แล้ว ป่าเรียกให้เข้ามาใกล้ๆ summon เราหน่อย จะได้ช่วยกันรุม บอสตัวนี้แพ้ไฟมากๆเลยครับ โดนทีรถพวก ชนะแล้ว แล้วเราก็จะได้ส่วนผสมน้ำยาอมฤตมา2ตัวก็คือเสี้ยวหยาดหนามเรียง แล้วก็ผลึกแก้วแตกร้าว ค้อนใหญ่ดาวประกายพรึกยักษ์ จะอยู่ในที่ราบสูงอันตัส เราเริ่มต้นจากจุดพรชื่อว่าข้างทางเส้นทางส่งคนบาปตรงนี้ วิ่งมาเล็กน้อยเราจะเจอขบวนรถขนสินค้า เมื่อเราจัดการได้หยุดขบวนรถแล้วเราก็เปิดหีบสมบัติ ได้มาแล้วครับ ดาวประกายพรึกยักษ์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ